เปิดบ้านหรู แปด ชั้น สี่ร้อย ล้านอภิมหาเศรษฐี เรียกได้ว่ากลายเป็นเรื่องราวที่ถูกแชร์ในโลกโซเชียลเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว อภิมหาเศรษฐีคนหนึ่งมีลูกเมีย สามสิบสี่ คน ซึ่งเจ้าตัวก็ให้อยู่ร่วมกันทั้งหมดในบ้านสุดหรูหลังใหญ่ แปด ชั้น ที่มีมูลค่ามากถึง สี่ร้อย ล้านบาท ต้องบอกเลยว่าสร้างความฮือฮาไม่น้อยเลยทีเดียว ซึ่งสื่อต่างประเทศได้เปิดเผยชีวิตอภิมหาเศรษฐี มีเมีย ยี่สิบ คนสร้างคฤหาสน์หรู แปด ชั้นมูลค่า สี่ร้อย ล้านยิ่งใหญ่สมฐานะ ชีวิตที่ผู้ชายทั่วโลกเห็นแล้วต้องพากันอิจฉา เขาคนนี้มีธุรกิจผู้นำด้านอุตสาหกรรมการขนส่งเครื่องจักรอันดับหนึ่งในสามของเอเชีย ไม่เพียงแต่เศรษฐีที่ได้รับการยกย่องผู้คนเท่านั้น แต่ชีวิตด้านความรักของเขาก็ทำผู้คนทึ่งอยู่เหมือนกัน ชายผู้มีอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีมีภรรยา สี่ คนและลูกๆอีก สิบสี่ คนอีกด้วย แต่ที่จริงแล้วข้างกายเขายังมีสาวๆวัยอ้อๆรายล้อมอีกกว่า สิบหก คนเป็นไงล่ะเสน่ห์แรงไม่เบา สื่อต่างประเทศรายงานเขาคือหูฮั่นเหยียน เพื่อให้ภรรยาและลูกๆกว่า สามสิบสี่ ชีวิตที่อยู่รอบข้างมีชีวิตที่มีความสุขเขาตัดสินใจสร้างคฤหาสน์สุดหรู แปด ชั้นราคากว่า สี่ร้อย ล้านบาทที่เมืองซินจูทุกชั้นมีบริเวณกว้าง และตกแต่งภายในราวกับพระราชวังผู้ที่รู้จักการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในแบบของเขาได้สร้างชั้นยอดของคฤหาสน์ให้หรูหราที่สุดไม่เพียงแต่มีการตกแต่งภายในอย่างงดงามเท่านั้น แถมยังสร้างห้องน้ำพื้นที่กว้างมาก รอบคฤหาสน์ของเขาก็ปลูกต้นดอกซากุระที่เขาชื่นชอบเต็มไปหมด แม้ว่าจะมีลูกมากมายแต่เขาก็แสดงความรัก และดูแลทุกคนทั่วถึงไม่มีขาดตกบกพร่อง ทุกคนได้รับความรักเท่าๆกันอย่างไม่มีปัญหา บอกเลยว่าหนุ่มๆหลายคนอิจฉากันหนักมากเลยทีเดียว